ใครกำลังมองหาร้านเติมเกม AFK Journey เมฟเมฟขิงขิงนะครับ แนะนำร้าน Easycard นะครับ ถูกและสะดวกปลอดภัย เติมง่ายราคาถูกเลยนะครับ สนใจก็ add ไลน์หรือว่าเข้าเว็บไซต์ได้เลยครับ ช่อง The Madenz เรามี Membership แล้วนะครับทุกคนใครสนใจร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับช่อง The Madenz นะครับ สามารถกดสมัครได้ตรงนี้ที่หน้าเพจเลยนะครับ ก็จะมี สอง แบบนะครับ คนเลี้ยงขนมหรือว่าจะเป็นเศรษฐีนาเกลือก็จัดได้นะครับ จะได้สัญลักษณ์กันไปต่อท้ายชื่อเท่ๆแบบนี้เลยนะครับ เป็นระบบโรยเกลือเป็นชาวเกลือทั้งหลายนะครับ ก็ถ้าอยู่กันนานมากขึ้นจะได้สัญลักษณ์ที่เท่มากขึ้นไปนั่นเองแล้วก็ยังได้อีโมจิไปใช้กันด้วยนะครับ
ギルドこそが俺たちの家族だ。
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่มาเดนผมมาเดนส gaming กันเช่นเคยนะครับทุกคนวันนี้เราจะมา AFK Journey กันต่อนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะบอกเลยว่า วันนี้เราจะพาทุกท่านมาลุยกันกับ Natsu กันต่อ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าวันนี้นะครับ วันนี้เนี่ยจริงๆแล้วอ่ะมันจะมีบอสมาแล้วนะครับ คือไอ้บอสที่เป็น Ravaged Realm นะครับ ซึ่งบอส Ravaged Realm นะครับ ตอนนี้เนี่ยเป็นบอสเก็บแต้มสุดท้ายเนาะมันจะต้องใช้ เขาเรียกว่าอะไร มันจะต้องใช้ตัวละครหลายเผ่าในการเล่นเก็บแต้ม ซึ่ง Natsu เนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่ได้ buff นะครับ เป็นตัวหนึ่งที่ได้ buff ในบอสวันนี้นะ นี่ Ravaged Realm ดังนั้นเนี่ยการที่คุณมี Natsu เนี่ยอาจจะช่วยทำสกอร์ได้เยอะนะครับ เพราะมันวนตามเผ่า วันนี้เป็นเผ่าส้มนะครับ เห็นปะวันนี้เป็นเผ่าส้ม ดังนั้นเนี่ยตัว Natsu มันได้ buff ด้วย เดี๋ยวผมจะมา test ดูว่า Natsu เนี่ยมีประโยชน์และมีคุณค่าในการตีบอสมากแค่ไหนสำหรับวันนี้นะครับ เรามาลุยกันเลยนะแล้วก็เดี๋ยวนี้จะจุ่มเพิ่มด้วยนะสำหรับ Natsu เนี่ยจุ่มเพิ่มกันนิดนึงนะครับไปเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับทุกคนไปครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่า Natsu ในตัวบอส Ravaged Realm นะบิ๊กวันนี้แล้วกันนะจะเป็นยังไงนะครับนี่เลย ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เดี๋ยวผมจะ test ดูอีกรอบนึงอันนี้คือตอนที่ยังเด็กน้อยอยู่นะ <laughs> สกอร์โคตรกากเอาไม่มั่วอ่ะเดี๋ยวผมจะจัดทีมนี้เดี๋ยวผมขอลองดูก่อนว่า damage มันขึ้นไหมนะครับขอดูแบบเร็วๆก่อนปึ๊บ
<laughs> A bit of experience, a bit of luck.
ตอนนี้ก็ สิบหก เท่านั้นนะครับ สิบหก เท่านั้น เดี๋ยวเราต้องดูต่อว่าเราจะใส่อะไรกันดีนะสำหรับตัว rune เพราะว่า rune ผมยังใส่ไม่ครบนะ ตัวอัลซ่าเนี่ยมันน่าจะยังไม่ได้มี rune เลย เดี๋ยวขอใส่ rune อัลซ่าก่อน แล้วเดี๋ยวเรามาใส่ Natsu เดี๋ยวมา test กันดูว่า Natsu ตอนนี้ผมยังไม่เป็น Supreme Plus ด้วยนะ
ギルドこそ。
ผมว่าเป็น Supreme Plus แล้วมันน่าจะแรงกว่านี้ อันนี้คือผมจะ test แบบให้ดู Supreme Plus กับที่ยังไม่
The exploration team.
Supreme Plus นะครับว่า มันจะเป็นยังไง
They'll come back soon, right?
อ่าเซตนี้ดูน่าจะอ่อน ใส่เซตอะไรดีอะใส่เซตเซตนี้แล้วกัน อันนี้นี่เซต overload โอเค นี่ได้ละ โอเค มา เดี๋ยวขอลองอีกทีนึงก่อน มาลองได้กี่ทีวะ ลองได้กี่ทีเนี่ย ลองเยอะเดี๋ยวเดี๋ยวหมดอีก มาครับ ได้ทั้งหมดสิบครั้งมาเดี๋ยวเราลองดูกันว่าเป็นยังไงนะ ก็ทีมก็ดูจะประมาณนี้ก่อนนะ Natsu ผมก็คือตัวนี้แล้วก็ Natsu จะต้องเอาเป็นสาย damage นะครับสายแดงสายแดงกับ นี่ทีมหนึ่งก็ทีมนี้เลยนะทุกคนเดี๋ยวผมจะลองดูว่าเป็นยังไงไป ฟึบ มันต้องขึ้นนะเพราะเมื่อกี้ Natsu ไม่ได้เปลี่ยนสายแดงด้วยลืม
A bit of luck.
เอ้าชิบหายไม่ขึ้นหรอ Natsu damage เท่าไหร่เนี่ย หมื่นสองเอง Natsu ต่ำเตี้ยมากต่ำเตี้ยมาก Natsu ผม นะแต่นั้นเดี๋ยวต้องลองไปดูนะครับว่าถ้าเป็น Supreme Plus แล้วมันจะแรงขึ้นมากไหมไปะเดี๋ยวเราไปจัด Supreme Plus กันเลยครับสำหรับ Natsu นะ ผมขาดอีกสองตัวนะครับ Natsu เราก็จะได้ Supreme Plus แล้วนะครับ Natsu เรานะขอดูก่อน เอ่อ Natsu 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 นี่
ギルドこそが俺たち。
ขาดสองตัวนะ งั้นเดี๋ยวเราจัดกันเลยดูว่าสองตัวเราใช้กี่เพชรนะพ่อแม่พี่น้อง ไปเลยครับ ปึ๊บปึ๊บ
俺はフェアリーテイルの魔導士
เฮ้ย สิบโรทองนะ
ナツ・ドラグニル。
สิบโรทองครับตัวแรก
燃えてきたぞ。
สิบโรทองก็มาว่ะ เออสิบโรทองก็มาว่ะ เอาเรื่อง ขอตัวขอสิบโรทองสิบโรทองอือสิบไม่มา สิบยังบอกมาเด้อยี่สิบไป ยี่สิบก็ยังบอกมาครับทุกคน สามสิบไปครับ สามสิบไป ฟึบยังไม่มาตัวที่สองการันตีจบ จบครับจบ จบไปการันตีไปเรียบร้อย มา ก็ครบแล้วนะเดี๋ยวมาดูว่า Supreme Plus แล้วเนี่ย Natsu จะทำ damage บอส Ravaged Realm อันนี้ได้สูงขึ้นไหมนะครับเดี๋ยวเราไปลุยกันตอนนี้อาวุธผมก็สิบห้าพอแล้วนะไม่จำเป็นต้องยี่สิบนะครับเอาแค่นี้พอเลยแล้วก็ใส่ charm เป็นตัวนี้นะครับ Sorcery นะครับ Natsu เดี๋ยวเราจัด charm charm Sorcery กัน ทีนี้เราก็จะไปลุยกันเลยนะครับสำหรับไอตัวไม่ใช่ไม่ <laughs> สำหรับ Ravaged Realm วันนี้มา Ravaged Realm มันเท่มากนะสำหรับตัวนี้ เป็นบอสที่เท่มากบอสใน story ใช่ปะ เออ ตอนนี้ผมแม่งอยู่ จี เก้า ด้วยไง District เก้าแม่งโคตรโหดเลยไอเวนเซิร์ฟนั้นมันโหดมากลองเลยนะครับลุยเลยดูว่า damage พุ่งไหม
<laughs> A bit of experience,
ปึ๊บ นี่
a bit of luck.
นี่ นี่ Natsu นะครับมาว่ะครับ มาว่ะครับมาว่ะครับพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวให้ดูอีกรอบนึง นี่นะครับ Natsu ตอนยังไม่เป็น Supreme Plus ได้แค่ หมื่นสองพัน ตอนเป็น Supreme Plus ได้ หมื่นแปดพัน เพิ่มมา หกพัน เพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าตอนที่ Natsu มันตีเนี่ยถ้าเป็น Supreme Plus นะครับมันจะ เขาเรียกว่าอะไรมันจะติด burn นะครับถ้าเกิดมันตีโดยใช้ skill อย่างที่บอกไปนะถ้ามันใช้ skill หนึ่งหรือใช้ skill ultimate เนี่ย มันจะติด burn บอสจะติด burn เรื่อยๆนะครับ burn ประมาณห้าวินาทีแล้วมันก็ติดเรื่อยๆวนไปวนไปนะฮะซึ่งมันเป็น damage ที่แรงเป็น damage dot นั่นเองนะครับแต่ว่ามันก็ใช้ได้กับ Ravaged Realm แต่ว่าบอสบอสที่เป็นบอสธรรมดารายวันเนี่ยตอนนี้ยังไม่เห็นนะครับว่าจะมาหรือเปล่าแต่ Ravaged Realm เนี่ย Natsu ก็คือเป็นตัว top หนึ่งตัวเลยนะ ทำ damage ได้ดีเลย
All resistance crumbles.
เออ เป็นไงล่ะ top หกแล้วครับ top หกแล้ว เดี๋ยวผมลองให้ดูนะ คือถ้าไม่ใช่นัตสึเนี่ย ปกติก็อาจจะใช้เป็นเซตได้ เดี๋ยวผมลองเอาเซตมาให้ดู นี่ พี่เสือ เซต
Who's my next prey?
เสือดำเซต ลองดูดิ ลองดูว่าพี่เสือดำเซตจะเป็นเท่าไหร่
<laughs> A bit of experience, a bit of luck.
ปึ๊บ เห็นปะพี่เสือดำเซตจริงๆเล่นได้นะครับ เก้าสิบแปด เก้าหมื่นแปดล้าน ไม่ได้น่าเกลียด ไม่ได้น่าเกลียด แต่สู้พี่นัตสึเราไม่ได้ นะทุกคน ดังนั้นเนี่ยผมมองว่าเลยนะ นัตสึตัวตึงในบอสเบเรียมใครที่ไม่มีรวมถึงไม่มีอันตาเลียด้วยก็อาจจะเศร้า คือใครที่ไม่ได้กดอันตาเลียเลย แล้วไม่ได้กดนัตสึด้วยเนี่ย ผมว่าบอสเหลืองตัวเนี้ยอาจจะเศร้าอยู่นะ เพราะว่าตอนนี้ damage หลักมันคืออันตาเลียแล้วก็คือนัตสึเลยอะคือถ้าไม่มีอันตาเลียก็ต้องใช้คุกใช้นี่แทนนะครับ ใช้อ่าเซตแทนหรือว่าใช้ไอตัวตัวปืนแทนอะไรเงี้ยอาจจะได้นะ ตัวปืนอะเออ ต้องลองดูนะครับว่าจะไหวไหม แต่ผมว่าอาจจะยากอยู่นะครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ มารีวิวให้ดูเรื่องของนัตสึแล้วก็บทบาทใน Ravaged Realm ต้องบอกเลยว่าน่าสนใจแล้วก็ไม่ผิดหวังใน Ravaged Realm นะ ในบอสสุดท้ายของซีซั่นนี้ ไม่ผิดหวังนะครับทุกคน ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับอยู่จนจบฝากกดไลค์กด Subscribe ตามต่อไปด้วยไว้เจอกันต่อในคลิปหน้าผมเดี๋ยวมาวิจัยและวิเคราะห์กันต่อเรื่อยๆเลยนะครับสำหรับ เอฟ เค จะนี่ยังเล่นต่อเหมือนเดิมนะครับทุกคนฝากติดตามกันด้วยแล้วก็อย่าลืมมาสมัครเป็นชาวเกลือกันกดสมัครได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับเข้าร่วมชุมชนก็จะมีสัญลักษณ์ชาวเกลือต่อรายชื่อ ใครที่เป็นสมาชิกชาวเกลือก็ขอให้มีเกลือตลอดไปนะครับและสิบทองผิดพลาดอะไรขออภัยด้วยครับไว้เจอกันต่อในคลิปหน้าสวัสดีครับ